225 บทอ่านที่ 1 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ มีข้อความพระราชสารแสดงความยินดี ในโอกาสที่มกุฎราชกุมารแห่งเนเธอร์แลนด์เสด็จขึ้นครองราชย์ โดยพระราชสารแสดงความยินดีครั้งนี้มีความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีวิลเลม อเล็กซานเดอร์ เนเธอร์แลนด์ กรุงเฮก ในโอกาสที่ฝ่าพระบาทขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาธิบดีแห่งเนเธอร์แลนด์ หม่อมฉันและพระราชินีมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ขอถวายพระพรชัยมงคล และความปรารถนาดีอย่างจริงใจมา เพื่อฝ่าพระบาทและราชวงศ์ทรงพระเกษมสำราญ ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าและความรุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งขึ้นของประเทศ และประชาชนชาวเนเธอร์แลนด์ หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ฉันมิตร และความเข้าใจอันดี ระหว่างประชาชนของประเทศเราทั้งสอง จะเพิ่มทวียิ่งขึ้นต่อไปในภายภาคหน้าเพื่อประโยชน์สุขร่วมกัน พระปรมาภิไธย ภูมิพลอดุลยเดช ปร.